เตปิตุเมรักขันตวาโลคเยนตุเขนะจาอีสานยสมิงยัคขามราชายสาภาเค เตปิตุเมนุรักขันตวาโลคเยนตุเขนะจาโสปาพยัญชนะสัมปันนังปริพุทธันโต โอมนะโมพุทธังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมสรณังสรณังคัจฉามิโอมนะโม สังฆรัตนังสรณังคัจฉามิปริงสาภาเคจัตโลเทวามาเทวาจันโทจาสุริโยจาอินโทจาพรหมโนจาสยาทิทังติโตจาสุลโคเทวโยโกจาเอเตจัตตาโลเทวามาเทวาพุทธปัตนาธรรมปัตนาสังฆปัตนาพุทธคลวตาธรรมคลวตาสังฆปัตตา เอหิสมาคานวาคันชันตบริพุนชันโตจาสุลโคจาเทวเสโทจจนังวาลิตังวาลิทังวาลิทินังวาติยานังวาลติงวาติวังวา สาภานาตังลักขันตุมหาเทวาทิองกาติโดนาทังอุปนานังพระมา สหัสติตังวังอธิกเปสุอาคโตปัญญาปสุตังสิตวานะโมพุทธานุนังสีโลเมพุทธเทวัจจนาลาเตภมเทวตาหัตเย นาลากันวะปรเมสุลาปเทวิสนุกันเยวะสมกมาปริเมสัมมาพุทธานุภาวนะปธรรมานุภาวนะธรรมสังฆานุภาวนะ สทาโสทีภวันโตเมติปิโสภควาพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระศรีรัตนตรัยจนกสามประการพระชินสีพระชินราชพระศรีสักยามมุนีพระศรีสันเพชรเสด็จดับขันบนหดลงมาทั้งเก้าโกฏเก้าแสนเก้าล้านแผ่นพระธรณีจึงลงมาตั้งฟ้าแลแผ่นดินรอบจักรวาลสารพัดพิษสารไตครอบทั้งเสนียดแดจะไลข้าพเจ้าขออัญเชิญพระมหาเถระตนเยลงมาให้แก่สาวพระบิดบุญดาลจึงมาทำการพิธีพุทธาภิเษก เสื้อยันวันนี้ก็เป็นวันดีฉันจะอัญเชิญบิณฑพรหมยมการสารีบุตรพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าพันเตภควาข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าปัญชาโมพิโอกาเสติทาหิตาโมวันวานมัสการข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าลงกาวพรหมเชิญพรหมอยู่บ่าซ้ายเชิญนารายณ์อยู่บ่าขวาเชิญแม่พระคงคามาเป็นน้ำลายเชิญพระพลายมาเป็นลมปากเชิญพญานาคไปใส่สังวานเชิญพระกลานมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าขอทำการสิ่งใดพูดใดภายใดอย่าใดติดลินทาขอเชิญคู่ของยามเลิศคาทั้งร้อยแปดพองจงพินามาช่วยสโนทันตังกุเมตติเอหิเพชรปราบเอหิพิธานเอหิพิสูนเอหิธรรมาอิมังกาสวังพุทธังอรัตนังธัมมังอรัตนังสังฆังอรัตนังโอมนะโมพุทธายาโหมานังเทวานังสัตตังตุวาจตุมริกาเทวา สาธรรมโนสาเวตุงจาตุมาไลกานังเทวานังสาธุดาวดิงสาเทวาสาธรรมโนสาเวตุงดาวดิงสานังเทวานังสยามาเทวา สารมโนสาเวทุงยามานังเทวานังสาธุจาเทวาสารมโนสาเวทุงวิลานังเทวานังสันตังสุรานิมาลาติเทวาสารมโนสาเวทุงนิมาลาตินังเทวานังสันตังสุราปรณิมิตรชีเทวาสารมโนสาเวทุงปรณิมิตรสวัสดินังเทวานังสันตังสุราขมุไกกาเทวาสารมโนสาเวทุงเอตัมภควาภาราณยังอิสิปรเตมิกตเยอาตุตระนมจักรมวาริตังอากติวัติยัง สามเนนวาภามเนนวาเทเวนวามาเลนวาภมุนาวาเกนะจิวาโลกาสเมนติสัสสะเหวนายกานานันทวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานมันโตยะสัจโนโมรมนาติกามุงภิกขุนังสัมปตินังสันตาคินาติตตายกานานันทวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานมันโตยะสัจโนโมรมนาติกามุงภิกขุนัง